คุณผู้ชมค่ะอีกหนึ่งข่าวนะคะที่เรามีการรายงานกันไปแล้วตั้งแต่ช่วงบ่ายที่ผ่านมานะคะก็คือจะมีกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งคุณผู้ชมค่ะที่ขับขี่รถจักรยานยนต์นะประมาณสามคนใส่เสื้อสีดำคือเขาเนี่ยมาก่อเหตุก็คือมาจอดรถจักรยานยนต์แล้วก็มาไล่ยิงนะคะผู้ชายอีกหนึ่งคนที่ใส่เสื้อสีขาวคือต้องบอกว่าอุกอาจมากๆเพราะว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นในเวลากลางวันทีนี้ค่ะมีเจ้าหน้าที่ตำรวจน้ำดีเนี่ยนะต้องบอกว่ากล้าหาญมากๆเป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ที่แท้จริงเลยคือเข้าไปช่วยระงับเหตุจนเหตุการณ์นี้เนี่ยนะคะไม่มีใครได้รับบาดเจ็บซึ่งล่าสุดทางด้านพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์
ครับ
หักพาลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติค่ะก็มีการชื่นชมเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรที่สน.ท่าเรือนะคะที่เข้าระงับเหตุเรื่องของอาวุธปืนได้อย่างกล้าหาญค่ะ ที่โรงแรมสินธรเคมปินสกี้ค่ะพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ หักพาลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะคะท่านได้เดินทางไปเยี่ยมให้กำลังใจนะคะเจ้าหน้าที่ตำรวจที่มีการปฏิบัติภารกิจในการรักษาความปลอดภัยพลเอกเดวิดเฮอร์ลีย์นะคะผู้สำเร็จราชการแทนแห่งเครือรัฐออสเตรเลียในฐานะแขกของรัฐบาลซึ่งในระหว่างการตรวจเยี่ยมค่ะคุณผู้ชมค่ะ ทางด้านพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ หักพาลนะคะก็มีการได้พบกับสิบตำรวจตรีนิธิศรีรานินนะคะผู้บังคับหมู่งานจราจรสน.ท่าเรือที่เข้าระงับเหตุกลุ่มวัยรุ่นสี่คนที่มีอาวุธปืนนะคะแล้วก็มารุมทำร้ายคู่กรณีตามคลิปวิดีโอที่คุณผู้ชมกำลังรับชมอยู่ในขณะนี้เลยค่ะจะเห็นว่ามีผู้ชายสามคนนะใส่ชุดสีดำเนี่ยแหละค่ะเห็นไหมคะวิ่งลงมาคนนึงไปแล้วนะคะเหลืออีกสองคนส่วนชายอีกคนนึงเนี่ยใส่เสื้อสีขาวมีเจ้าหน้าที่ตำรวจวิ่งมาคุณอั้น ค่อนข้างที่จะแบบอุกอาจทีเดียวนะกลางวันเนี่ยกลางสี่แยก
ครับ
ทีนี้ค่ะ ตรงนี้เนี่ยเกิดขึ้นที่บริเวณห้าแยกณระนองนะคะเป็นพื้นที่ของสน.ท่าเรือซึ่งข่าวนี้เนี่ยถูกเผยแพร่ออกไปอย่างแพร่หลายในสื่อโซเชียลมีเดียนะคะว่าทางด้านสิบตำรวจตรีนิธิเนี่ยได้เข้าระงับเหตุดังกล่าวด้วยความกล้าหาญค่ะเป็นผลให้ไม่มีผู้ใดได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ดังกล่าวเลยและคนร้ายเนี่ยก็หลบหนีไปโดยได้ทิ้งรถจักรยานยนต์ไว้ในที่เกิดเหตุนะคะ ทางด้านของรองโจ๊กเองค่ะมีการกล่าวชื่นชมนะคะว่าทางด้านสิบตำรวจตรีนิธิเนี่ยมีความกล้าหาญในการเข้าระงับเหตุที่คนร้ายมีอาวุธปืนจะเห็นได้ถึงความเสียสละและความเป็นตำรวจอาชีพมีสติในการควบคุมสถานการณ์เป็นแบบอย่างที่ดียิ่งสำหรับข้าราชการตำรวจท้องที่ค่ะที่มีหน้าที่ในการป้องกันอาชญากรรมทั้งนี้ทางด้านพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ หักพาลนะคะยังมีการมอบเงินบำรุงขวัญให้กับสิบตำรวจตรีนิธิเพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ต่อไปด้วยนะคะโดยทางด้านของสิบตำรวจตรีนิธิเนี่ยก็เปิดเผยนะคะถึงนาทีที่เข้าไประงับเหตุค่ะว่าระหว่างที่ปฏิบัติหน้าที่จราจรอยู่ที่แยกดังกล่าวก็คือเห้าแยกณระนองเนี่ยนะคะ บอกว่ากลัวน้องเขาถูกแทงตอนนั้นอาจจะยังไม่ทราบนะว่าในมือเนี่ยมีอาวุธอะไรบ้างเนี่ยนะคะก็บอกว่ากลัวน้องเขาถูกแทงครับทำให้ทางด้านของรองโจ๊กเนี่ยเออแล้วก็ผู้บังคับบัญชาที่อยู่บริเวณดังกล่าวเนี่ยนะคะตอนที่ให้สัมภาษณ์เนี่ยก็คือรู้สึกประทับใจในความกล้าหาญของเจ้าหน้าที่ตำรวจท่านนี้นะคะแล้วก็น้ำใจในการปฏิบัติหน้าที่เพื่อป้องกันพี่น้องประชาชนของสิบตำรวจตรีนิธินั่นเองค่ะอ่ะ ภาพเนี้ยคุณผู้ชมก็จะเห็นนะคะว่าทางด้านรองโจ๊กเนี่ยมีการ ตบไปที่แขนนะน่าจะเป็นการชื่นชมว่าปฏิบัติหน้าที่เป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจที่กล้าหาญและที่สำคัญเลยค่ะการเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจจะต้องมีสติในการเข้าระงับเหตุคือการควบคุมสติตัวเองในการเข้าระงับเหตุแล้วก็ต้องมียุทธวิธีในการเข้าระงับเหตุด้วยที่จะทำให้คนที่อยู่ในเหตุการณ์เนี่ยปลอดภัยไม่มีใครได้รับอันตรายทั้งตัวผู้เข้าระงับเหตุเองแล้วก็ตัวผู้ก่อเหตุเองด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยในคลิปนี้เนี่ยคุณผู้ชมจะเห็นได้เลยเห็นไหมคะว่าสุดท้ายแล้วผู้ชายใส่ชุดสีดำก็วิ่งหนีไปแล้วก็ทิ้งรถจักรยานยนต์เอาไว้ที่ห้าแยกณระนอง
นั่นน่ะสิครับซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจนี่นะครับก็ทำหน้าที่ด้วยความว่องไวเรื่องของการตัดสินใจนะครับเพื่อที่จะเข้าระงับเหตุการณ์อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยทีเดียว
อืม ใช่ค่ะ ใช่ค่ะถูกต้อง
นะครับในการที่จะสามารถเคลียร์หรือว่าระงับเหตุได้อย่างทันท่วงทีไม่ให้เกิดความสูญเสียขึ้นนะครับเพราะว่าทางฝั่งของนะฮะผู้ก่อเหตุนี่นะครับก็มีอาวุธปืนด้วยนี่นะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่ตำรวจก็เลยคือต้องรีบวิ่งมาเคลียร์สถานการณ์นั่นเอง
อืม เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะปฏิบัติหน้าที่ เอ่ออยู่หน่วยไหนก็แล้วแต่เนี่ยนะคะทุกท่านทุกนายเนี่ยต้องได้รับการฝึกได้รับการฝึกฝนในเรื่องของยุทธวิธีนะในการเข้าระงับเหตุเพราะว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยอยู่ใกล้ชิดกับพี่น้องประชาชนเวลาเกิดเหตุการณ์แบบนี้ละค่ะจะต้องเข้าระงับเหตุเพื่อไม่มีเอ่อเพื่อไม่ให้ใครได้รับอันตรายในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยนะคะ
ครับ